กลับมาเนี่ย
ไม่รู้
มาเนี่ย
อืม
ค่ะลูกนี้
เอ้า
บอลเนี่ย
เปลี่ยนขา
รับได้แล้วนะคะในจังหวะนั้นค่ะ
มันก็ไปร้านปิดกันนะ
แต่ว่า จังหวะไปชะงักไปเองค่ะ
คุณทักทาย
พยายามเล่นแต่ว่าบอลไม่ข้ามค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะโอ้ยยังไม่มีใครเข้ามาเลย
ไทยไล่มาสี่ต่อห้า พยายามที่จะไม่ให้อินโดนีเซีย
มายัง
มากันยังคะ
หนีไปเยอะนะครับ คุณพรเสิร์ฟ
แต่น้องอุ่นพาเพื่อนไปเที่ยวกัน
เดวิสรับมาแล้วอา
เที่ยว
ไปเที่ยว
ชาตี
ไหนอ่ะ
ที่ไหน
ติดบล็อก
อ้าวไม่ใช่
ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อนะครับ
ฮะ
พาเพื่อนๆไปด้วยดิ
เล่นแรงบอกว่า
ยังไม่มีใครเข้ามา
โดนเน็ตเด้งกลับนะธีรพรตีฉลับบล็อกไปยาวกลับมาได้ครับ
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์นาน รอก่อน
รัสยาและเมดี้โยกูตีเข้าบล็อกของวารุณี
วันนี้อุ่น
ลูกนี้ถือว่าเขาจ่ายได้
เป็นไข้
น้อง
สวยนะคะพยายาม
เหรอ
น้อง Aiaoon สามารถ
ที่จะเล่น แล้วโยกไปจ่ายให้ตรงกลางค่ะแต่ว่าตีเสียไปเองค่ะเมดี้โยฟู
น้อง Aiaoon สามารถหายตัวได้
น่าจะตีไม่ผ่าน
แม่อย่าโกงคลิปแบบนั้นเหมือนปากกอบอีกนะ
ตะข่ายลูกนี้ไม่ข้ามนะคะไปติดเน็ตค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันสวัสดีค่ะพี่เข้ามาหนึ่งคนเป็นใครแนะนำตัวด้วยนะค
คุณพรครับเสิร์ฟห้าคะแนนเท่ากันแล้ว
ช่องอะไรอะเข้าไปดู
ะ
เสิร์ฟที่มา
เนี่ย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
ที่เมดี้โยกู
Aiaoon จะ
YouTube เหรอ
เดวิซ่าตีฉลับบล็อกไทย
หายตัวให้ดู
YouTube เหรอ
เอากลับมาได้ครับกัญญารัตน์ต้องแก้ครับให้เสียงกันนิดหนึ่ง
YouTube อุ่นไม่ต้องหายตัวแล้ว
ชัยพรโยนข้ามมา
โอ้ไม่ต้องหายตัวมาหาพี่เขา
รัสยา มาให้อาร์ยังติดบล็อกของไทย
หาย
พี่อะไรเข้ามาเออเอาหายไปแล้ว
มาให้ธีรพรตีเมดี้โยกู
สองคน
สองคน
กลับมาได้ เดวิส
A I A O O N เหรอ
ให้เรเบก้าตัดข้ามมากัญญารัตน์รับได้นัทนิชา
ใช่
บอกว่าน้องหนูไม่ได้ไลฟ์นาน
ให้ลุกจากสามเมตร
เนิ่นไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะคะ
เมดี้โยกู รอจังหวะจะลุกจากสามเมตรเหมือนกัน
แวะมาคุยกับพี่ๆนะคะ
นี่เขาแก้ดีเรเบก้า
เปิดไฟ
ฮะ
เอาเอาเอานี่มาตั้ง
ไปฉลับบล็อกเราลงไปค่ะลูกนี้
ใครจะไปเปิดอ่ะ
นี่นี่เอานี่มาตั้งเลย
นี่ค่ะจังหวะ
เอาพี่ตั้งเลย
ลูกนี้ต้องเอาข้ามไปก่อนนะคะ จังหวะต่อบอลให้หัวเสาค่ะตีไปฉลับบล็อกของวารุณีค่ะ
อุ่นเล่าดิว่าเป็นไงบ้าง
โดยก้า
เล่าให้
หายไปไหนมาบ้าง
น้องหายไปน้องก็
คุณพรรับแล้วไหลมาให้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่พลาดครับวรุณี
ไปสอบมานะคะวันศุกร์กับ วันศุกร์กับวันพฤหัสไปสอบมานะคะ
ตีหลบมาได้
ก็วิ่งหา ช่องตีนะคะ
แวะมาคุยกันได้นะคะ
วารุณีลูกนี้นี่ค่ะ
มีเพื่อนเปล่า
อืม เป็นไงบ้าง
ทำได้ดีเลยค่ะลูกนี้
อะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ในช่องอะไรนะ
ส่ง Aiaoon channel เย้
ลงไปเสิร์ฟนะครับ
อุ่นราคาลงเลย
อุ้ย
หลังจากทำแต้มได้
ตอนนี้อุ่นกำลังดูอะไรอยู่
วรุณีเสิร์ฟมาที่เมดี้โยกู
ใครเม้นต์น่ะ
และทิชายิงไปหัวเสาอาครับเรเบก้าตีมาพรรับได้แล้วสวนโดยศศิพร
Hello
อ๋อ
ไม่โดนบล็อกของ
ใครอ่ะ
ตาใครอ่ะ
อินโดนีเซีย
ซูนีอะไรอ่ะ
ตีออกไปเองครับ
ลูกนี้พยายามตีอัดค่ะศศิพร
มาดูดิ ตาใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่บอลเปิดเยอะไปหน่อยค่ะ
อาใครอ่ะ
ไม่รู้ตาพี่อุ่นมั้ง
ออกด้านหลัง
อืม คุณบอกว่าคนเข้ามาฝากกดไลค์ให้เลย
ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอุ่นด้วยนะคะ
เป็นฝ่ายตามหลังอยู่แล้วทีมไทย ศศิพรรับนักวิชาต้องอันเดอร์มาให้ศศิพรตี
วันนี้มาพูดคุยเฉยๆนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ขึ้นมาได้นะครับรัสยา
นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยนะคะ
และสวนกลับโดยเรเบก้า ตีทะลุแล้วก็มี
เอามาเดี๋ยวอุ่นฝากนะ
หก บอลก็ยังลอยขึ้นมาไม่ได้
ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันไม่ได้ความพอใจไม่ได้ใช่ไหม
นี่นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ ให้เขาดูดิ
อืม
กดไลค์ตรงไหน
เข้าใจได้ไหม
กดกดกดเยี่ยมอ่ะกดได้ตรง
อืม
นี่นะคะ
ไหนอ่ะ
ไหนไหน
อ่ามันไม่กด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 ถูก
พี่เขาพูดอะไรอ่ะ
ใจไว้แล้วทำไมมันขึ้นเป็นศูนย์ล่ะก๊อฟ
ย่า ย่า
พี่
ย่านีบอกให้เรา
พี่รู้ว่าอะไรพี่ที่นี่
อ่ะ
ย่านีถ้าทำไมย่าไม่พิมพ์ภาษาไทยอ่ะ
อ่ะ
ก็อยากจะพิมพ์ภาษาอังกฤษอ่ะ โอนเอามาแล้วถูกใจมันหนึ่งแล้ว
เห็นเขาแล้ว ก็จะหล่นจะหล่น
อะไรจะโดน
มา มาที่ตั้งที่ตั้ง
ไม่หล่นหรอก
จะหล่นลูก ที่ตั้งกล้อง
เสียงทีวีดังไปไหมเนี่ย
ขาตั้ง ขาตั้ง
อยู่ไหนอะ
เออ เอาเอาที่ถ้าเกิดเดี๋ยวโทรศัพท์หล่น
ฮะ อุ่นจะคุยเลยเล่าเลยอ๋อ
เมื่อกี้น้องเอ็นตังอันนี้นะ
อันนี้คืออะไร
วิตามินซีเดี๋ยวน้องเอ็นจะมากินให้ดูนะคะ
เออ ไม่ยังไม่เปลี่ยนตัวอีกเนี่ย
โอ้ยแกะไม่ได้
โดนตามก็ยังไม่เปลี่ยนตัวกันอีก ไอ้อุ่นตัดผมสั้นมาแล้วนะบอกเขาสิ
ฉีกหนีบล็อกให้ได้มากที่สุดค่ะเพื่อที่ตุรกีจะ
แล้วอุ่นกินอะไรอ่ะ
วิตามินซีค่ะ
ไอ้อุ่นตัดผมสั้นมาเอาวิตามินบีเอาวิตามินซีมาแบ่งกันบ้างดิ
<laughs> เป็นสิ
เอาไปให้ยาดิ
อ่ะเนี่ย
ให้แม่เอาไปให้ยา
หนึ่งเม็ด
ปาไปกี่มือ
หนึ่งเม็ด
เข้มสี
แวะมาคุยกันได้นะคะ
ใครมีช่อง เฮ้ยเราพูดได้ปะ
ช่องอะไร
ต่อต่อ
ตอนตอนน้องไออุ่นยังไง
ต่อต่อนะ ต่อต่อช่องนี้ อะไรครับเนี่ย
ชื่อว่าอะไรบอกเขาด้วย
อะไรครับเนี่ย
ถ้าอยากให้ น้องอื่นติดตามก็บอกคือบอกว่าไม่รับไม่รับกดติดตามใครใช่ไหมคะ
ก็ติดตามได้แต่ว่าอันนี้ทำเพิ่งทำใหม่
ไม่ตดติดตามคุณนะดิ
ๆอืมเดี๋ยวก่อน
พี่แป้งซีบิ
ยังยังยัง
อันนี้อุ่นเองอายอุ่น
อืม
คุยกับพี่ๆเขา
โอ้ยเกิบเสีย
เอาไปโยนตรงนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่ม
สวัสดี เอฟซีที่มาใหม่นะคะ
เฮ้ยกินแล้วโอ้
เพิ่มยี่สิบวาย
เพิ่มยี่สิบ วาย อ่ะ สวัสดีเพิ่มยี่สิบ วาย ด้วยนะคะ
เดเวก้า
วันนี้แค่มาคุยเล่นเฉยๆนะ
เสิร์ฟมา
ใช่แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
สัตยพรรับไว้ลอยนิ่งๆและธน
ไปเที่ยวไหนอะ
เพิ่มยี่สิบ
ชาครับ
แม่บอกว่าจะพาไปเที่ยวดู
วายคือใครอ่ะ คือเขา
ตีบอล
เขาชื่อเพิ่มยี่สิบวายเหรอ
หัวเสานี่โอกาสผิดพลาดน้อยมาก
ใช่
อืม
ค่ะ
เหรอ
อืม
ก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่โค้ชออสก็
ชื่อเพิ่มยี่สิบวาย
โยกให้ไปเล่นได้ทั้งหัวเสาทั้งตีหลังนะคะตำแหน่งหลักคือตี
คือพี่เพิ่มยี่สิบวาย เดี๋ยวน้องอุ่นจะพาไปเที่ยวที่บ้านยายนะคะ
แต่ว่าจังหวะที่ต้องใช้งาน ก็เล่นหัวเสาได้ดีค่ะสำหรับธนชา
สศิวพรเสิร์ฟมาริสรับริชาให้เล่นบอลเร็วกัญญารัตน์ยังรับขึ้นมาได้อาครับเอาข้ามมาก่อนครับกัญญารัตน์ ซื้อความผิดพลาด
หืม
เปรี้ยวมาก
ของ ฝั่งตรงข้ามมาแล้วครับเรายังเอากลับมาได้ครับกัญญารัตน์ให้ที่ดนพรตีลูกนี้เอ
มาทักทายกันได้นะคะ
ถามเขามีใครอยากให้น้องอุ่นทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ริโยกู ให้เอริโยกูตีติด
อยากให้น้องทำไออุ่นทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ถือว่าหน้าบล็อกของเรานี่แน่นเลยค่ะลูกนี้
วันนี้เงียบๆนะเราไม่ได้ไลฟ์นานไง
ทำให้ต้องตีมาแล้วบล็อกสวน่ไปค่ะ
ใช
เอริโยกูตีไม่ผ่านบล็อกค่ะลูกนี้
ไออุ่นโตหรือยัง
สะใจเลยค่ะกัญญารัตน์
หืม
ไอ้หุ่นโตหรือยังย่าถาม
ตีชิดดีมาก ไม่มีมุมให้เมริโยกูตีผ่านเลยครับ ศศิวพรเสิร์ฟ
โอเคค่ะ
สิบเอ็ดต่อเก้า
โอ้สวัสดีหลิง
เสิร์ฟจี้มา
บอกลิงเล่นทำทำทำนั้นเนี่ยปลูกผักยัง
เป็น ริสรับ
หลิงเล่นปลูกผักยัง
ก็ยังเสียดาย บอล
มาแล้วพี่น้ำมนต์บอกว่า
ค่อนข้างจะโดดนิดนึง
ค่ะ
มาแล้วสวัสดีค่ะพี่น้ำมนต์
บอลมาข้างตัวแล้วก็ นะคะใช้แขน
ทักทา ย
รับไปด้านข้างแล้วมันฉลับค่ะลูกนี้กัญญารัตน์
อุ่นไม่ค่อยได้
กดตามแล้วครับขอบคุณค่ะ
ตามมาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดครับอินโดนีเซีย
อุ่นเล่าเรื่องเลย
เรื่องอะไร
อะไรก็ได้
ถามว่าพี่พี่เป็นไงกันบ้าง
พี่พี่เป็นยังไงกันบ้างคะ
เปลี่ยน คู่เดิมฮะ
ไม่เจอกันนานมาก
ปุตรีอากุสติน
ขอบคุณคนกดไลค์สองคนนะคะ
ลงมา
ขอบคุณคนดูสิบสองคนนะคะ
ตอนนี้ เป็นเอซี่ที่จะเสิร์ฟนะ
พี่น้ำมนต์ส่งอีโมจิ
บอกว่าเดี๋ยวนี้น้องอุ่นไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
แต่วันนี้น้องไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ
เสิร์ฟมาแล้วโดนพร
ไม่สบายนะ
แม่ไม่ค่อยสบาย
ไม่เข้ามือของนัทวิชาตามมาแก้ตีบอลหัวเสา
ใช่หลิงหลิงเล่นแล้ว
จะตีเอาทัชบอลนะครับ
อุ่นอย่าลุกดิดีดี
ออกไปเองครับ
ค่ะ ลูกนี้โดนบอลพยายามตีเปิดค่ะแต่บอลออกด้านหลังค่ะ
ตอนนี้อเวต้าก็อัพ
อ๋อใครยังไม่รู้ว่าน้องไออุ่นไปถอนฟันมาแล้ว
สิบเอ็ดคะแนนเท่ากัน
ฟันขึ้นแล้ว
น้องไออุ่นฟันหน้าขึ้นแล้วนะคะทุกคน
อาซี่เสิร์ฟต่อเนื่อง
บอกอุ่นอุ่นฟันขึ้นแล้ว
เสิร์ฟจิ้มที่ดนพร นัทวิชายกบอลให้กับธนชายอดหลังบล็อกสวยงาม
ใช่ อันนี้คือ คือตัวอะไรทุกคนมีใครรู้จักบ้าง
แต่เห็นว่างๆแล้วค่ะธนชา ก็
อันเนี้ย
ดูจังหวะที่ อินโดนีเซียถอยไปรับนะคะแล้วขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
ทักทายกันได้นะคะฮะ
ไม่ผ่านค่ะลูกนี้
เปล่า เจ็บ
ยังนำอยู่นะครับทีมไทย
อืม
กัญญารัตน์เสิร์ฟมา
ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า โอเคค่ะ
เอริส ให้มาหัวเสาทีมไทยรับ ไม่ล้นนะครับนิชาให้บอลเร็วนี้เขาเบา
น้องจะร้องเพลงให้ฟัง
ใกล้ตัว
งานแล้วนี่นะตัวอารมณ์ เดี๋ยว กลับมาโอเคค่ะ
เอามันมัวมัวล่ะ
แบบนี้ให้กับบอลกลางอย่างกัญญารัตน์กับวารุณีนะคะ
อืม
ซึ่ง
ชัดจัง
ถ้าเป็นแบบนี้มันต้องต้องเรียกกันค่ะ ต้องส่งเสียงเรียกกันนะคะ
ชัดตึงไหม
ไม่รู้กันค่ะ ถือว่าทำได้ดีนะ
แก้ไขปัญหาได้
โอ้
ลิงบอกว่าอะไรอะ มันคือเอสใช่ไหมนะ
อินโดนีเซีย
คือชื่อมันคืออะไรอ่ะ
เอลิส อันไหนคืออลิสอะ
คะแนนแต่ว่าเราต้อง
คุณถามหลิง
ห่างกว่านี้ค่ะ
อันไหนชื่ออาริสเหรอหลิง
คือถ้าเบียดกันเกินไปเนี่ย พอช่วงท้ายเซตเนี่ยเราจะเหนื่อยนะคะ
อันเนี้ย เอลิสอาริสฮะ
เอลิ
ดูครับ
เอลิสคืออะไร
หนีออกไปได้ไหมครับ
อะหลิง อุ๊ย
ก็เดี๋ยวมันปิดทุ่มหนึ่ง
ที่แล้วเราก็
อืม
ปิดทุ่มหนึ่ง
มา
เหรอ
ในช่วงแถวเนี้ยครับ
เดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะ
ไปไหนอ่ะ
อย่างที่บอกว่าผู้เล่นก็
เออเคสโทรศัพท์เขาเป็นรูปอะไรรูปเลยเคสโทรศัพท์อะซินเดอเรลล่า
กัญญารัตน์เสิร์ฟมา อิชยา
ไม่ใช่อาริสอะ
ซินเดอเรลล่า
ให้
ซินเดอเรลล่า
ตีบอลได้ดีนะ
ฮะ
จ่ายบอลได้สวยด้วย
เวลาอีกแป๊บหนึ่งสิบนาที
ซินเดอเรลล่านะคะ
ล็อกของ
อันนี้
ชาลงไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สโลป่ะ
โลโซ
เออ
อาเซล่าเสิร์ฟรับพิพรรับนักกีฬาต้องวิ่งมายกบอลให้ธนัชชา
อายุเท่าไหร่ครับ
อินโดนีเซีย ก็ต้องตี
คุณบอกไป
อุเทียตุติน
แป๊บนึงนะ
นัทชาให้ดนพรครับ
เดี๋ยวแม่ทำเป็นป้ายไฟให้ดู
แต้มของไทย
ลูกนี้ไปทัชนะคะ
เดี๋ยวนะมันจะบอกตามแบบป้ายไฟนะคะ เพราะเดี๋ยวโดน
หน้าบล็อกเนี่ย คือพยายามปิดมุมตรง
อันนี้มาใหม่แล้วเนี่ยอะไรนม นมมันนะอะไร
อันนี้ เสียงดังมาก เนี่ยจะบอกนะคะว่าอายุเท่าไหร่ ไลฟ์ถึงกี่โมงค่ะ
ไลฟ์อีกสิบนาทีแล้วมันไลฟ์แป๊บเดียว
ไลฟ์อีกสิบนาทีนะคะ วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียว
แต้มก็ยังเบียดกันอยู่นะคะตอนนี้ ตอนนี้ ออกมาก็ ใส่
ก็
ผู้ให้ข้อมูลกับทีมค่ะ
ถ้าถามว่าอายุเท่าไหร่นะคะ
รับบอลแรกดีนัทชาให้มาตัวนี้ตีไปติดบล็อก แล้วติชา ยิงมาให้เดเวก้ายังบล็อกได้วนีนัทชายังนัดโดนขึ้นไปแล้วโดนพอตีติดบล็อกแต่ออกครับ น่าใจหาย
ผัดพริกก็เผ็ดปะกอบ
หืม
ผัดพริกอ่ะ
อันนี้ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะยังไม่ได้กินเลย
อืม
ที่ดวงพรขึ้นตี แล้วก็ เนี่ยค่ะใช้คนออกค่ะดวงพร
บอลไป เข้าบล็อกของเบอร์นาเดต้า
นี่นะคะ
ที่อยู่ในสนามไม่ได้ สิบห้าสิบสาม เสิร์ฟดีครับ ดนพร ลิสจ้า
อะไรอ่ะ
ร้อยตัวตีจากสามเมตร
หืม
อายุเจ็ดขวบนะคะ
เจ็ดขวบจะแปดขวบแล้วนะ
เขาเอากลับคืนมา
วันที่สิบห้าก็แปดขวบนะคะ
หลิงบอกว่าอะไร
ไม่ได้นะคะ
ไออุ่นไม่ชอบตัวละครอะไรในชินจัง
สิบสี่ต่อ
ตัวละครที่เป็นลูกคุณหนู ลูกคุณหนูอันนั้นอะ
ชื่ออะไรนะหลิงรู้จักปะ
นำสิบหกสิบสี่
อุ่นลองบอกบอกหน้าตาเป็นไง
เทคนิคมาครั้งที่สองในเซตนี้
ลูกคุณหนูที่เขาชอบใส่ชุดสีแดงๆ อุ้ย เล่นเพลงอะไร ชื่อ ไหนให้ยิน <coughs> ลิงรู้จักเปล่า อันนี้คืออะไรอะ top fan คืออะไร
น่าจะคนที่เม้นเยอะมั้ง
อุ้ยมูนี่
<laughs>
ตาอุ่นเอง
อืม
ปิดไปอันเนี้ย
<coughs> อุ่นตามอุ่นได้ไหมอ่ะ
อืมอะไร ดูดอกก่อน
มันชื่อไอจังแต่ลิงชอบตัวนั้นเพราะ มันชอบชินจังอุ้ย
ใช่ปะ
มันชอบชินจังก็จริงนะเพราะว่าชอบตามตึไอจังอ่ะชอบตามตือชินจัง
อืม
สามนะครับทีมไทยนำอยู่สองแต้ม
แล้วไอ้จะแล้วก็มีตัวละครไหนอีก ที่อุ่นชอบ
ชินจะไม่ใช่
เปลี่ยนตัวนะครับเอาเมโรซูซี่
ที่มันหัวสีฟ้าฟ้า
ลงมาหมายเลขสี่นะครับ
หลิงหลิง
เมื่อวานไปสามคะแนน
ตัวผมสีฟ้าฟ้าชื่ออะไรนะ
เจอกับเวียดนาม ก็ลงมาใน
แล้วถ้า
ช่วงเซตท้าย
ใครรู้หลิงหลิงหลิงรู้ก็พิมพ์มาใต้เม้นต์นะคะ
มารุนีเสิร์ฟ ลิสตา ตีตรงนี้ไม่ถึงกันหนักมากแต่ตำแหน่งดีครับจังหวะที่เล่นบอลของบาซิล่า
นี่นะคะ เดี๋ยวน้องจะโชว์คลิปให้ดูนะคะ คลิปเหมือนในก็เหมือนเหมือนใน
รูปอะไรกัน
YouTube มา
อืม ไปเถอะปะ
หืม
เดี๋ยวร้านปิด
เดี๋ยวจะไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาใหม่เหรอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอยู่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ
วันนี้จะไปธุระบอกเขาก่อน
คามะคุง
คาซามาคุง
คาสมะคุงบอกบอกว่าไอ้หลิงก่อน
บ๊ายบายนะลิง บ๊ายบายทุกคนด้วยนะคะ
ไปไปเถอะ
ป๋า